ครูจะถามจริงๆครูชอบ street โยคะไหม
ก็เริ่มชอบมานิดนึง street ก็ street จัดมา
โอเค เทปต่อไปคือเทป
ชาญ โอ้ย
เล่าไปเลยตั้งแต่พ่อ
วันนี้ street โยคะนะคะพี่เปิ้ลก็พาติ๊กมาที่หมู่บ้านหนึ่งค่ะไกลมากนะคะเข้าไปก็ลึกลับซับซ้อนมากไกลมากๆแล้วก็
ที่เราจะไปเนี่ยครูรู้ป่ะเราจะไปไหน ไปหาใคร ไม่รู้ ชื่ออะไร ไม่รู้ นี่เราจะไปสอนโยคะตามบ้านนะ เหมือนพวก ส่งพิซซ่า เดี๋ยวไปกดกิ่งแล้วก็ถามหา ฟ็อกซี่ โอเคไหนลองพูดสิ เขา
ประตูมันเลื่อนเองอัตโนมัติทำยังไงดี พี่เปิ้ลบอกว่าให้ไปเคาะประตูบ้านนี้แล้วก็ไปตามหาฟ็อกซี่ค่ะ
ฟ็อกซี่สวัสดีติ๊กกี้หน่อย มันทำอะไรได้บ้างมันทำโยคะได้ไหมอ่ะ ไม่ได้โอเค
สิ่งที่ออกมานะคะก็คือฟ็อกซี่ก็คือหมาอารมณ์นั้นปี๊ดขึ้นมาเลยค่ะโกรธโปรดิวนะคะอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยจะสอนหมา down dog หรืออะไรยังไงวะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อะไรก็
Action
มากมายเยอะแยะไว้ไปสอนหมา อารมณ์ไม่ดี โกรธโปรดิวเปลี่ยนตำแหน่งกันด่วน
โอเค เมื่อกี้ทำไม
แกโอเคจะไม่โอเคป่ะ แต่ปรากฏว่าจริงๆก็คือให้เราไปสอนเด็ก 4 คนมีคริสตัลไปด้วยคริสตัลเนี่ยโอเคเพราะว่าสนิทกันอยู่แล้วนะคะ3 คนเป็นเด็กที่ เพิ่งเคยเจอหน้ากันครั้งแรกนะคะยังไม่เคยเจอยังไม่เคยรู้จักนิสัยใจคอหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ลองไปสอนเด็กๆ4 คนค่ะ ก็สนุกไปอีกแบบนึง <laughs> ลองไปดูกันนะคะ street โยคะค่ะ
นัชชา
I love you.